สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์เมนูกาแฟสดเมนูกาแฟร้อนนะคะเรียกว่าคลิปนี้จะทำทุกเมนูเลยนะคะก็คือเอสเพรสโซ่อเมริกาโน่คาปูลาเต้แล้วก็มอคค่านะคะ แต่ว่ากาแฟร้อนวันนี้ค่ะนี่ก็คือจะมาใช้เจ้าตัวเครื่องชงกาแฟ iMix 3200E ตัวนี้ในการชงให้ดูนะคะเพราะว่าหลายๆท่านนะคะก็คือมีคำถามเข้ามาว่าเครื่องชงตัวนี้เวลาที่เราต้องการชงกาแฟร้อนกาแฟเย็นเนี่ยเราจะทำยังไงคือใช้งานง่ายไหมหรือสะดวกยังไงอะไรเงี้ยค่ะเน่ก็เลยว่าโอเคเดี๋ยวเน่มาแชร์วิธีการทำเมนูร้อนให้ดูเลยค่ะเรียกว่าครบทุกเมนูเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยทำเป็นเมนูเย็นค่ะเพราะฉะนั้นก็คือห้ามพลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกันเลยนะคะในคลิปที่แล้วค่ะเน่ได้มีการเซตปุ่มเครื่องชงกาแฟไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเวลาเป็นเมนูร้อนนะคะของเน่เนี่ยคือทุกแก้วเลยนะคะก็คือเราจะใช้เป็นด้ามชงน้ำไหลหนึ่งทางแล้วก็เป็นบาสเกตแบบเล็กแบบนี้นะคะ1ช็อตอย่างเงี้ยค่ะคือเน่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งของเจ้าตัว iMix ตัวนี้ค่ะก็คือเขาเป็นเครื่องชงกาแฟเล็กที่แบบว่ามีความมีด้ามชงให้เราแบบน้ำไหลหนึ่งทางน้ำไหลสองทางซึ่งมันทำให้เราสะดวกเวลาที่เราทำกาแฟร้อนเนี่ยแหละค่ะค่ะทีนี้เราจะใช้เป็นด้ามชงน้ำไหลหนึ่งทางแล้วก็เป็นบาสเกตแบบ1ช็อตแล้วปุ่มที่เราจะกดนะคะปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลยค่ะเพราะเราจะเอากาแฟแค่1ออนนะคะเริ่มต้นที่เมนูเอสเพรสโซ่ร้อนกันเลยนะคะ ใช้แก้วขนาด 2-3 ออนค่ะเอามารองกดได้เลยค่ะ ใส่กาแฟมาอย่างที่เราชอบเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะเห็นไหมคะแค่นี้เองค่ะเราก็ได้มาแล้วค่ะเอสเพรสโซ่ร้อนหรือว่าเอสเพรสโซ่ช็อตนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะเพราะว่าเราตั้งค่าปุ่มของเขาเรียบร้อยแล้วเมนูต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นอเมริกาโน่ร้อนกันนะคะค่ะก็กาแฟ1ช็อตเหมือนเดิมค่ะ ไล่น้ำทุกครั้งนะคะ เสร็จแล้วค่ะอเมริกาโน่ก็คือกาแฟร้อนที่เราจะต้องมีน้ำร้อนผสมด้วยนะคะนี่ก็คือกดน้ำร้อนมาไว้ได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะเราเซตน้ำร้อนไว้ที่4ออนเรียบร้อยแล้วง่ายไหมไม่ต้องตวงค่ะ น้ำกาแฟก็ออกมาใส่กาแฟอย่างที่เราต้องการนะคะ เรียบร้อยค่ะอเมริกาโน่ร้อนพร้อมเสิร์ฟค่ะก็จะได้มาเป็นอเมริกาโน่ร้อนที่เป็นน้ำร้อน4ออนซ์แล้วก็น้ำกาแฟ1ออนซ์นะคะคือกาแฟดำร้อนนั่นเองค่ะ เมนูต่อไปนะคะก็จะมาทำเป็นคาปูชิโน่ร้อนกันค่ะคาปูชิโน่ร้อนเดี๋ยวเราต้องทำฟองนมด้วยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ทำกาแฟก่อนค่ะ กดน้ำกาแฟค่ะปุ่ม1ช็อตเสร็จแล้วนะคะเราก็มาทำฟองนมกันเลยนะคะก็กดปุ่มหนอดตรงนี้นะคะ ไล่น้ำออกจากก้าน steam นมก่อนทุกครั้งค่ะแล้วก็ pitcher มาจุ่มได้เลยค่ะ คาปูชิโน่เราต้องการฟองนมนะคะเพราะฉะนั้นเราก็คือดึงฟองนมเขาขึ้นมานิดนึงค่ะ ดึง pitcher ลงไปนะคะเพื่อที่ว่าเขาจะได้ยืดฟองนมให้เรา หลังจากเสร็จแล้วนะคะไล่นมทุกครั้งด้วยนะคะ เห็นไหมคะได้ฟองนมมาเนียนๆง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ แล้วเราก็รอน้ำกาแฟเราได้เลยค่ะข้อดีของการที่เราสามารถทำพร้อมกันได้ก็คือว่าบางครั้งอะค่ะถ้าเราทำฟองนมก่อนทำกาแฟทีหลัง นมก็เซตตัวเป็นก้อนใช่ไหมคะหรือบางทีถ้าเราทำกาแฟก่อนทำนมทีหลัง ครีมมากก็หายหมดเลยค่ะเนี่ยได้แล้วนะคะกาแฟได้แล้วฟองนมได้แล้วคาปูชิโน่ก็ใส่เลย พอเป็นคาปูชิโน่นะคะฟองแบบจะเยอะ อันนี้เราไม่ได้ทำลาเต้อาร์ตนะคะ อันนี้คือคาปูชิโน่ อันนี้เราไม่ได้ทำลาเต้อาร์ตค่ะเราก็มาอาร์ตเองก็ได้นะคะเราก็มาอาร์ตเอง เพราะว่าเราต้องการฟองเยอะนะคะอันนี้คาปูชิโน่ฟองนมเยอะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูคาปูชิโน่ร้อนเราก็จะมาทำเป็นเมนูลาเต้ร้อนกันบ้างค่ะ ลาเต้ร้อนเราก็จะต้องมีฟองนมเหมือนกันนะคะนี่ก็มาพอกาแฟเราดูช็อตของเราว่าโอเคแล้วเราก็มาทำฟองนมต่อได้เลยค่ะ ต้องดูสายกาแฟกันก่อนนะจุ่มไป พอเป็นลาเต้เราไม่ได้ต้องการฟองเยอะนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องดึงฟองนะคะ จุ่มแล้วก็นิ่งๆค่ะ หาจุดนมหมุนให้เจอค่ะ เราก็ได้ฟองนมมาแบบนี้แล้วนะคะ เห็นไหมเนียนๆง่ายๆเลยค่ะ น้ำกาแฟก็ได้มาแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราก็มาใส่ลาเต้กันเลย อย่าเสียใจนะคะ นี่ไม่ใช่สายลาเต้อาร์ตนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เราก็ได้มาเป็นลาเต้ร้อนเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำง่ายๆอย่างนี้เลย ต่อไปเป็นเมนูมอคค่าร้อนค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นสูตรที่ Oriental Coffee ใช้นะคะ เราจะใส่ช็อตกาแฟลงมาใน pitcher นะคะ นี่ก็ใส่ลงมาเลยค่ะ กด แล้วเราก็ดูก่อนนะคะว่าน้ำกาแฟของเราอะค่ะได้ไหม ดูสายกาแฟนะคะ โอเค เราก็รอเลยค่ะ ทีนี้สูตรมอคค่าร้อนของเรานะคะ ก็คือเราจะมีโกโก้ผสมนะคะ ที่ 1 ออนค่ะ นี่ก็คือจะเตรียมโกโก้ผสมรอไว้เลยนะคะ 1 ออนค่ะ มีนมสด 2 ออนค่ะ นี่ก็เตรียมนมสดไว้เลยนะคะ เพราะว่าพอเป็นเครื่องแบบนี้ค่ะ คือพอเราช็อตกาแฟใส่กาแฟเราได้แล้วเนี่ย เราทิ้งได้เลยค่ะ เดี๋ยวเขาตัดให้เราเองนะคะ เราก็หันมาเตรียมของเลยค่ะว่าเราจะใส่อะไรบ้าง ได้กาแฟมาแล้วนะคะ พอเราได้กาแฟมาแล้วค่ะ เราก็เทโกโก้ใส่ได้เลยค่ะ 1 ออน นมสด 2 ออนค่ะ แล้วเราก็มาเป่าร้อนกันอีกรอบนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้เองค่ะ เราก็จะได้มาเป็นมอคค่าร้อนแล้วค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาเป็น 5 เมนูร้อนจากเครื่องชงกาแฟ iMix 3200E เรียบร้อยแล้วนะคะ เอสเพรสโซ่ อเมริกาโน่ คาปูชิโน่ ลาเต้ แล้วก็มอคค่าร้อนค่ะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ เน่ก็มาแชร์วิธีการชงกาแฟร้อนค่ะ กาแฟสดร้อนนะคะ ด้วยเครื่องชงกาแฟiMix 3200E แล้วก็เครื่องบดกาแฟ JX 600AD ให้ดูนะคะ ถ้ายังไงดูแล้วชอบหรือไม่ชอบหรือมีคำถามอะไร มีคำแนะนำติชมอะไรก็มาคอมเมนต์กันข้างล่างได้เลยค่ะ หรืออยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเน่ก็จะมาแชร์ให้นะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับคลิปหน้าค่ะจะเป็นเมนูกาแฟเย็นค่ะสำหรับกาแฟเย็นที่ชงจากเครื่องชง iMix ตัวนี้นะคะ ก็ตามมาติดตามดูกันได้ค่ะ ถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เน่เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะ กดกระดิ่งกันด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ